พร้อมแล้ว
ขอความกรุณาผู้ปกครองนั่งยองๆนะครับนั่งยองๆด้านหน้าฮะนั่งยองๆลงนิดหนึ่งครับ
ประชันกันด้วยเพลงแรกนะเพลงโรงเรียนโชคชัยอนัยราชค่ะ
ความคิดให้ปัญญา ให้เรียนรู้ให้ความเข้าใจและก้าวไกลด้านการศึกษามองวิชาเป็นทรัพย์ให้ติดตน จิตแจ่มใสร่างกายแข็งแกร่ง เพิ่มแรงให้ชีวิตมีชีวา เรื่องสุขภาละนามัยก้าวเดินไปยังไม่รอช้าการกีฬาไม่เคยยังรอผู้ใด